ใครที่หายใจไม่สะดวกอยากให้ลองสามท่านี้ค่ะ เพราะช่วยยืดกล้ามเนื้ออก และสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหลัง เหมาะเป็นท่ายืดเหยียดสำหรับผู้ที่มีภาวะ officesyndrome รวมถึงใช้เป็นท่าวอร์มก่อนวิ่งได้ด้วยค่ะ ท่าแรกกางแขนออกระดับไหล่หงายฝ่ามือขึ้น ดันแขนไปด้านหลังพร้อมกับทำความรู้สึกว่าดึงสะบักเข้าหากัน ท่านี้จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ rhomboid จึงลดโอกาสหลังบนค่อมทำอย่างน้อยสิบครั้งนะคะ ท่าที่สองยังคงกางแขนหงายฝ่ามือเหมือนเดิมค่ะเท้าแยกประมาณสะโพกนะคะ แล้วบิดลำตัวไปทางซ้ายที ขวาที เมื่อเราบิดลำตัวไปทางไหนให้เปิดฝ่าเท้าของฝั่งตรงข้ามไปด้วยนะคะลำตัวตรงและเช่นเดิมค่ะทำให้ได้อย่างน้อยสิบครั้ง ท่าที่สามจะคล้ายๆท่าที่สองค่ะ เพียงแต่เราพับลำตัวที่ข้อสะโพกเล็กน้อย เมื่อเราบิดลำตัวไปซ้ายทีขวาทีก็จะทำให้มือของเราข้างหนึ่งชี้ลงสู่พื้น ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ชี้ขึ้นสู่ด้านบน เราจะรู้สึกถึงการยืดของกล้ามเนื้อทรวงอกบริเวณใกล้ๆข้อไหล่เลยค่ะทำข้างละสิบครั้งทั้งสามท่านี้นับเป็นหนึ่งเซตทำ หนึ่งถึงสาม เซตอ้อสองท่าหลังนี้ยังช่วยให้ร่างกายส่วนล่างและส่วนบนทำงานประสานกันได้อย่างดีด้วยนะคะ